สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 7-Eleven นกแอร์ทุกเที่ยวบินมีรอยยิ้ม
เรามาสู่กันต่อกันนะครับกับนักคิดตะลุยอาเซียนอาเซียน Together นะครับไปต่อกันครับข้อ 3 ของเรา ที่นี่แหละครับบ้านเราเองประเทศไทยครับ
การเรียนรู้เรื่องราวของประเทศไทยในวันนี้พี่ไอน์สไตน์จะพาไปตะลุยกันที่จังหวัดจันทบุรีซึ่งอยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณ 245 กิโลเมตรและนับเป็นอัญมณีเม็ดงามแห่งภาคตะวันออกของไทยเนื่องด้วยความหลากหลายทางธรรมชาติที่สวยงามทั้งชายหาดสีขาวสะอาดตาน้ำตกพลิ้วอันยิ่งใหญ่ มนต์เสน่ห์แห่งชุมชนริมน้ำหรือเขาสุกิมดินแดนแห่งศรัทธาซึ่งนอกจากภูมิประเทศอันสมบูรณ์แล้วภูมิอากาศแบบร้อนชื้นก็ยังเอื้ออำนวยเหมาะแก่การเพาะปลูกพืชผลไม้หลากชนิดจนได้ชื่อว่าเป็นเมืองหลวงแห่งผลไม้ของไทยที่ไม่ใช่แค่เพียงเพื่อการบริโภคภายในประเทศเท่านั้นแต่ผลไม้เหล่านี้ได้กลายเป็นสินค้าส่งออกสำคัญไปยังเพื่อนบ้านอาเซียนรวมถึงประเทศฝั่งยุโรปสร้างรายได้มหาศาลให้กับประเทศเลยล่ะครับ และในเมื่อได้มาเยือนถิ่นผลไม้ทั้งทีมีหรือพี่ไอน์สไตน์จะพลาดแถมงานนี้พี่เขาใจดีเด็ดให้ทานกันสดๆใต้ต้นเลยล่ะครับ แต่เดี๋ยวนะครับน้องๆเพราะจู่ๆพี่ๆกลุ่มนี้เขาก็ยกขบวนกันมาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยซึ่งพี่ที่ดูแลสวนก็บอกว่าเพราะสวนแห่งนี้มีความพิเศษบางอย่างที่เรียกผู้คนให้เข้ามาไม่ขาดสาย เอาละสิครับแล้วความพิเศษที่ว่านั้นคืออะไรมีใครทราบบ้างไหมครับ
พิเศษตรงไหน คิดครับ อ่ะมาลองฟังสีน้ำเงินกันบ้าง
ที่สวนนี้อาจจะมีโซนสองโซนครับ โซนแรกคือโซนผลไม้ฟรีครับ อีกโซนหนึ่งก็คงจะเป็นผลไม้ที่ซื้อครับ
ฟังพี่แพรบ้าง
เคยไปสวนอยู่สวนหนึ่งแล้วก็มีความพิเศษตรงที่สวนนั้นเนี่ยเขาเปิดบุฟเฟ่ผลไม้คือเราเสียแค่ค่าเข้าไปหลังจากนั้นเนี่ยอยากกินอะไรหยิบกินเลย
โอ้คือถ้า
แต่ไม่รู้ว่าใช่สวนเดียวกันหรือเปล่านะคะ
อ้าวมาลองฟังสีแดงบ้าง
ครับผมมา
อ่ะ สีแดง
วิวดีบรรยากาศดีผลไม้ฟรีแล้วก็อร่อยค่ะ
มาเป็นสโลแกนเลยทีเดียวนะฮะ
เมื่อกี้นี่สำเนียงอินเตอร์
ครับ
นี่สำเนียงสากล สากลนคร ใช่ไหม
อ่ะพี่รอแล้วครับ
ครับผมนะจริงๆแล้วเนี่ยขายปกติแหละแต่ว่าเปิดให้กับสำหรับคนที่เขาอยากจะซื้อเนี่ยแล้วก็
อ่ะ
มีประสบการณ์การเก็บเกี่ยวผลไม้เลยนะฮะคือมาซื้อเนี่ย เก็บเกี่ยวเองอยากได้อะไรคือหยิบเลย
อ่ะ
แล้วก็ไปจ่ายเงินเลยสบายใจไงซื้อเองเลือกเองกินเอง
นี่ มาลองฟังพี่ๆเขาบ้างดีกว่าพี่สมจิตครับ
ครับ อยากจะบอกน้องๆเหลือเกินนะครับว่า พี่นี่อยู่จันทบุรีมา7 ปี พูดภาษาจันทบุรีนี่ภาษาจันทบุรี อาจจะมีคำว่าฮีหมด ที่เห็นนะฮะคือการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยความพิเศษของสวนนี้ก็คือ บุฟเฟ่ผลไม้นี่ เงาะนี่ผลไม้มากมายฮะบุฟเฟ่ผลไม้คือจ่าย100 บาทกินให้เต็มที่ให้เต็มสวน
เป็นชะมดเหรอครับเป็นชะมดเหรอฮะ
เป็นปุ๋ยเข้าไปกินเต็มที่ฮะแต่ใครอยากจะเอากลับ ต้องซื้อในราคาต้นทุนเอากลับมาบ้านได้นี่เงาะ แต่บ้านไม่ใช่เรียกเงาะนะเรียกว่าแงะ ทำไมฮะต้องแงะก่อนถึงจะได้กินเงาะ แล้วงับเลย
อ๋อจะมาบุฟเฟ่อะไรคะนี่ถ้าเกิดว่าเปิดสวนให้บุฟเฟ่อย่างนี้เจ้าของสวนก็เจ๊งแย่สิใช่ไหมจริงๆแล้วสวนนี้ค่ะเป็นสวน unseen สวนพันไม้ประหลาดค่ะที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้จักหรือได้ยิน ประหลาดอย่างเช่นแบบมันจะมีแบบพวกผลไม้ที่ตัดต่อพันธุกรรมอย่างเช่นขนุนหกเหลี่ยมเคยเห็นไหม
หกเหลี่ยม
มีที่นี่หรือว่าจะเป็นพวก พืชที่ปลูกไว้ในขวดพลาสติกอย่างเช่นฝรั่งส้มหรือว่าพริกแบบปลูกพริกแบบแกล้งดินซึ่งพี่โบบอกได้เลยค่ะว่าสวนนี้เป็นสวนพันไม้ประหลาดแห่งแรกของจันทบุรีเลยนะคะ
อ้าว มาฟังข้อ C ก่อนครับพี่โมครับ
ส่วนเนี้ยมันก็สามารถเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นพินัยกรรมของลุงคนหนึ่งเพราะว่าพี่จะเล่าให้ฟังว่าคือลุงคนนี้ชื่อลุงพงษ์นะฮะเขาก็เป็นเจ้าของเนี่ยแหละแล้วคราวนี้เนี่ยก่อนที่เขาจะเสียชีวิตไปเขาก็ไม่มีครอบครัวไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยนะฮะก็มีเนี่ยที่มีสมบัติเยอะแยะเขาก็เลยพอเสียชีวิตไปเขาเขียนพินัยกรรมขึ้นมาว่าโอเคแหละเราจะบริจาคพื้นที่นี้ให้กับสาธารณประโยชน์เขาเอาไปใช้ส่วนสวนเนี่ยก็จะเปิดให้คนเนี่ยเข้ามาได้แล้วก็ให้คนเนี่ยกินฟรีเลยนะฮะก็ได้บุญด้วยซึ่งทางวัดพอได้รับบริจาคตามพินัยกรรมแบบนี้แล้วเนี่ยเขาก็ต้องทำตามเจตนารมณ์ของลุงพงษ์ซึ่งก็คือปล่อยให้คนยากคนจนเข้ามาแล้วก็หยิบผลไม้ได้เลยนะฮะคนทั่วไปก็เข้ามาได้นะครับก็เหมือนกับที่ลุงพงษ์ตั้งใจเอาไว้นั่นก็คือพินัยกรรม
คิดดีๆครับ เลือก คิดวิเคราะห์และ กดครับ เทกันเลยนะครับ มาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเหมือนที่ทั้ง3คนบอกหรือไม่ครับ สวนแห่งนี้มีความพิเศษ คือ บุฟเฟ่ครับ ไปครับ โอ้
ถ้าหากคุณผู้ชมอยากจะไปลิ้มลองผลไม้สดๆแบบไม่อั้นถึงในสวนเสด็จญาติอย่างนี้แล้วล่ะก็คงต้องอดใจรออีกนิดนะครับเพราะเทศกาลบุฟเฟ่ผลไม้ของจังหวัดจันทบุรีนั้นจะเริ่มต้นในช่วงเดือนพฤษภาคมไปจนถึงเดือนกรกฎาคมซึ่งเจ้าของจะเปิดสวนให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปชมเข้าไปชิมกันได้ตามใจชอบซึ่งทุกคนสามารถเด็ดทานสดๆจากต้นได้เลยถ้าใครมีโอกาสได้ไปจันทบุรีก็อย่าลืมแวะไปชิมแวะไปพักผ่อนกันที่รีสอร์ทสวนเสด็จญาตินี้ได้นะครับ
ลองดูลองดู ต้องบอกเลยครับว่าได้รับความสนใจนะฮะเพราะว่าเป็นการสร้างกระแส แล้วก็มีคนหลั่งไหลมาเที่ยวเยอะมากใช่ไหมครับดร
ค่ะ คือแต่เดิมเนี่ยเข้าใจว่ามันเกิดจากการแก้ปัญหา
ฮะ
คือช่วงที่ผลไม้ออกมากๆของจังหวัดจันทบุรีเนี่ยจะอยู่ระหว่างเดือนเมษาพฤษภา ซึ่งทุกสวนก็ออกมาพร้อมกันหมด มันทำให้ผลไม้ราคาตกนะคะตกลงมามาก
ตกลงมา
นักเรียนต้องคิดตามหลักเศรษฐกิจ เมื่อมีความต้องการน้อยแล้วก็มีผลิตภัณฑ์เยอะเนี่ยราคามันจะต่ำลง แล้วการเก็บผลไม้ที่เป็นผลไม้ยืนต้นแบบเงาะแบบทุเรียนแบบมังคุดเนี่ยต้องมีคนปีนขึ้นไปเก็บ ค่าใช้จ่ายที่ชาวสวนจะต้องจ่ายก็คือค่าจ้างคนเก็บ ซึ่งบางครั้งเนี่ยค่าจ้างเก็บเนี่ยแพงกว่า มันเป็นการลงทุนที่เมื่อขายของแล้วไม่ได้ราคาอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ขาดทุน
ฮะ
มันก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาก็คือว่ามาหยิบกันเอาเองเลย มาตัดกันเอาเองเลย มันเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดแบบหนึ่งกำไรที่จะเกิดขึ้นตอนที่เป็นค่าบุฟเฟ่เข้าไปอาจจะไม่ได้กำไรมากนัก แต่กำไรจะเกิดขึ้นจากการที่เขาซื้อกลับ เพราะผลไม้พวกนี้กินแค่อิ่มไม่เกินกิโลหนึ่งคนเรานะ
ครับผม
ถือว่าเป็นนวัตกรรมเหมือนกันนะคะ จนมาถึงจังหวัดนนทบุรีทุกจังหวัดที่มีลักษณะเป็นสวนผลไม้รวมทั้งภาคใต้ด้วย ก็ใช้นวัตกรรมเช่นนี้เพื่อลดขั้นตอนของพ่อค้าคนกลาง ลดค่าใช้จ่ายในการจ้างคนเก็บ แล้วก็เป็นการโฆษณาประชาสัมพันธ์ไปด้วยในตัวค่ะ
โอ้โห ขอบคุณดรครับ ทีมสีแดงครับนำไปเป็น 53-34 ไม่เป็นไรดูให้ดีนะข้อสุดท้ายครับไปกันที่ราชอาณาจักรกัมพูชา
การเดินทางมายังราชอาณาจักรกัมพูชาของพี่ไอน์สไตน์ในวันนี้ขอพาน้องๆมาเปิดโลกเรียนรู้กันที่เมืองหลวงแห่งสุดท้ายที่ถือว่าเป็นเมืองที่เข้มแข็งที่สุดของอาณาจักรขอมนั่นก็คือนครธมโดยจุดเด่นที่น้องๆจะได้สัมผัสถึงความอลังการเมื่อก้าวเข้าสู่นครธมก็คือซุ้มประตูที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นด้วยรูปสลักใบหน้าของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรสี่หน้าและเมื่อผ่านซุ้มประตูเข้ามาก็จะได้พบกับส่วนใจกลางนั่นก็คือปราสาทบายนอันเป็นปราสาทหลักที่ถูกสร้างขึ้นด้วยหินเพื่อเป็นวัดประจำสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 มีความซับซ้อนทั้งในแง่โครงสร้างและความหมายซึ่งอาคารต่างๆมีลักษณะพิเศษคือส่วนของหอ เป็นรูปใบหน้าของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรที่มีรอยยิ้มแบบบายนหัน4ทิศจำนวน 49 หอ ปัจจุบันคงเหลือเพียง 37 หอ ลักษณะโดยทั่วไปจะมี4หน้า 4 ทิศ แต่บางหออาจจะเหลือ 3 หน้าหรือ 2 หน้าเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีปราสาทและสถาปัตยกรรมตามแบบศิลปะบายน ไม่ว่าจะเป็นปราสาทบาปวน ปราสาทพิมานอากาศ ลานช้าง และพี่ไอน์สไตน์ก็สังเกตเห็นวิหาร 12 หลังที่ตั้งเรียงรายกันอยู่ น้องๆรู้ไหมครับว่า วิหารทั้ง 12 หลังนี้มีไว้เพื่ออะไร
คิดครับ คิดดีๆนะ ผมว่ามันแปลกครับ ลองไปถามสีแดงกันครับว่าทีมสีแดงคิดเห็นอย่างไรครับมา
อาจจะเป็นนางสนมก็ได้ค่ะ
อ๋อ
จะเป็นนางสนมได้ต้องมีคุณสมบัติยังไงครับ
สวยเก่ง
สวยเก่ง
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ด้วย
เอาใจเก่งมีคุณสตรี
พี่รอแล้วครับหัวหน้าทีม
ครับของผมนะผมมองว่าขึ้นชื่อวิหารใช่ไหมครับก็น่าจะเป็นที่อยู่ของบุคคลที่อาจจะมีเชื้อพระวงศ์ อาจจะมีเป็นวิหารของ พ่อแม่ลูกหรือว่าบรรดาญาติๆหรือว่าอาจจะมีหลานต่างๆที่เขาอยู่ในวิหารนี่แหละครับ
วิหาร
ครับ
สีน้ำเงิน
มาเลยค่ะคนแรกของเรา
ซุบซิบเลย
ชาวกัมพูชาอาจจะมีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับเทพเจ้านางฟ้าเขาอาจจะมีวิหารทั้ง 12 หลังนี้ไว้บูชานางฟ้า 12 องค์ก็ได้ เทพเจ้าก็ได้นี่ค่ะตามความเชื่อ
พี่แพรล่ะคะ
แพรตีคำว่า เลข 12 ก่อนค่ะ 12 นี้นะคะน่าจะหมายถึงปีนักษัตริย์ทั้ง 12 ตัว ซึ่งวิหารนี้น่าจะเป็นวิหาร ของในแต่ละนักษัตริย์นะคะให้คนที่เข้าไปสักการะสามารถไหว้ในปีของแต่สมมติว่าเราเกิดปีลิงเราก็ไปไหว้วิหารที่เป็นนักษัตริย์ปีลิง
มาฟังดาราคิดของเรากันบ้างดีกว่าพี่สมจิตครับ
อย่างที่เห็นนะครับหินที่ปราสาทเนี่ย น้องๆเคยเรียนศึกษามาไหมครับว่าบ้านเราที่ปราสาทหินพิมายนะครับเป็นโมเดลต้นแบบของนครธม นี่อันนี้เรื่องจริงนะครับ เพราะฉะนั้นที่เราเห็นนะฮะทั้งหมดเนี่ยเป็นที่คุมขังรอการตัดสินคือที่คนทำผิดเนี่ย ยังไม่ตัดสินนะต้องเอานักโทษเนี่ย มาอยู่ที่ห้องคุมขังนี้ก่อนทั้ง 12 อยู่ในนั้นเป็นความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ถ้าอยู่ไปสักพักหนึ่งแล้วไม่มีบาดแผลบางคนมีบาดแผลแสดงว่า คนนั้นทำความผิดจริงๆเพราะเทพพยดาฟ้าดินได้ลงโทษท่านแล้ว แสดงว่าทำผิด แต่ถ้าอยู่ไปแล้วไม่มีบาดแผลเลยถือว่าพ้นความผิด
ขังไว้ก่อนกี่วันครับ
ประมาณสัก3 วัน ดูก่อนว่าจะมีบาดแผลไหม
ถ้าไม่มีบาดแผล
พ้นความผิดแน่นอน
แต่ถ้าดันหกล้มก่อนออกมาปั๊บ
ชัดเลย ชัดเลยถึงกับประหารชีวิตเลย
อุ้ย ไปพี่โบครับ
วิหาร 12 หลังนี้นะคะก็คือวิหาร 12 นักษัตรนั่นเองค่ะ ภายในวิหาร 12 หลังนี้จะมีเทวรูปประจำปีเกิดทั้ง 12 นักษัตรประดิษฐานอยู่ข้างในค่ะซึ่งโดยเวลาถึงเทศกาลประจำปีเนี่ยชาวกัมพูชาที่มีความเลื่อมใสศรัทธาก็จะเข้ามาทำพิธีกรรมแล้วก็กราบไหว้บูชาเทวรูปตามปีเกิดของแต่ละคนอย่างพี่แพรบอกไว้เลย
ไปที่ข้อ 4 ครับ
สุสานกษัตริย์นี่โอ้โหจริงๆแล้ว เพราะว่านะฮะพระองค์ที่เสียชีวิตในสมัยนั้นเนี่ยภายใต้ฐานจะบรรจุพระบรมศพของกษัตริย์ไว้1องค์ต่อ1วิหาร
คิดวิเคราะห์ให้ดีครับ และ กดครับ พี่สมจิตเองจะบอกน้องให้เปลี่ยนไหมครับ
ผมอยากให้เปลี่ยนนะเพราะว่าสีน้ำเงินเองเนี่ยตามหลังเยอะมากถ้าเทพี่คนเดียวเต็มๆนะชนะแน่นอน
และถ้าผิดนะครับ
ถ้าผิดก็แพ้อยู่แล้วไง
ถ้าเปลี่ยนได้นะพี่
ครับ
ก็ซีน่ะแหละ
มาดูกันครับ วิหารทั้ง 12 หลังนี้ มีไว้ เพื่อ